ท่านอยู่เนี่ยท่านก็จะเป็นภาระนะครับ แล้วก็จะเป็นความเสียหายที่ท่านตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้บ้านเมืองเนี่ยมันถอยหลังไปมากกว่านี้ก็ถือว่าถือว่าท่านแค่นี้ก็ทำบาปกับประชาชนกับประเทศไทยมากเกินพอแล้วนะครับ มันหมดเวลาที่ท่านจะทำต่อแล้ว จุดมุ่งหมายสูงสุดของผมเนี่ย คือผมอยากได้อำนาจนะครับเพื่อ เอามาอำนวยความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชน เอามาช่วยเหลือประชาชนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ให้เป็นสยามเมืองยิ้มนะครับ ให้เป็นสยามเมืองยิ้ม แล้วก็ประชาชนไทยทุกคนมีฐานะที่ดีขึ้นโดยที่การซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็ไม่มีเนื่องจากว่าทุกคนมีกินมีใช้อยู่แล้วนะครับมีที่ดินของตัวเอง มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมีรัฐสวัสดิการที่ดีมีหนี้สาธารณะที่ลดลงแล้วก็มีรายรับของประเทศเนี่ยเข้ามาจุนเจืออยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นประเทศไทยที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มั่นคงเมื่อสถาบันมั่นคงสถาบันศาสนามั่นคงประชาชนอยู่ดีมีสุข มันก็คือกลายเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดเพราะว่าเรามีทั้งสถาบันมีทั้งประชาชนมีทั้งดินแดนมีทั้งวัฒนธรรมมีธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่เพอร์เฟกต์ที่สุดนะครับในโลกแห่งนี้แล้วฮะถ้าเราทำได้เนี่ยมันก็จะทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ผมก็นอนตายตาหลับครับผมแค่นั้นเองผมก็ส่งต่อให้กับรุ่นลูกผมจะเป็นสมาชิกพรรคผมที่เป็นคนรุ่นใหม่ก็มารับผิดชอบต่อไปมารับผิดชอบประเทศของพวกเขาต่อไป ซึ่งผมเองก็มีภาระ ภารกิจแค่ในช่วงเวลาหนึ่งแค่นั้นไม่ได้อยู่ยาวนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดจะอยู่ยาวนะครับ ก็แล้วแต่เขาฮะคือพี่อะไรยังไงก็ได้นะฮะยังไงก็ได้ นะฮะยังไงก็ได้คือมันจะสำเร็จไม่สำเร็จผมเชื่อว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามกลไกของของบ้านเมืองของเสียงส่วนใหญ่ แต่สุดท้ายแล้วคนที่ตัดสินว่าใครจะไปต่อไม่ไปต่อใครจะทำงานไม่ทำงานเนี่ยอยู่ที่พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินเพราะเสียงของพี่น้องประชาชนคืออำนาจอธิปไตยที่มีอำนาจสูงสุดของแผ่นดินไทยนะครับแต่ขอให้เสียงอธิปไตยเนี้ยเป็นเสียงที่บริสุทธิ์คือเสียงที่ไม่ได้ถูกอามิสสินจ้างในการตัดสินใจให้เลือกหรือไม่เลือกประชาชนก็จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาเพราะว่าสองปีหรือสี่ปีเนี่ยประชาชนก็จะดูว่านักการเมืองคนนี้ทำประโยชน์หรือไม่ทำประโยชน์ มันอยู่ที่ตัวเขานะฮะประชาชนมีความหวังที่ดีมีจิตใจที่ดีเขาก็จะได้นักการเมืองที่ดี ตามที่เขามุ่งหวังเพราะเขาก็จะสามารถใช้นักการเมืองคนนั้นเป็นปากเป็นเสียงแทนแต่ถ้าเขารับเงินของนักการเมืองคนนั้นมา เขาก็จะไม่สามารถที่จะไปขอความช่วยเหลือกับสสคนนั้นได้เพราะว่าสสคนนั้นจ้างเขามาเลือกนะฮะจ้างเขามาเลือกไม่เหมือนว่าสสเป็นนายจ้างประชาชนเพราะจ่ายตังค์แล้วประชาชนมาเลือกถือว่าข้อแลกเปลี่ยนหายไปแต่ถ้าประชาชนมาเลือกสสคนนี้ ประชาชนยังยังใช้งานเขาได้ตลอดเวลาตามที่เขาต้องการถ้าเขาเลือกคนแบบนี้มาเยอะเขาก็ได้ตัวแทนของพี่น้องประชาชนเยอะ ก็เสียงของประชาชนก็กลายเป็นเสียงของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นเสียงของพี่น้องประชาชนจริงๆ ท่านเป็นบุคคลที่ไม่มีประโยชน์กับแผ่นดินไทยแล้วนะครับ ท่านอยู่เนี่ยท่านก็จะเป็นภาระนะครับ แล้วก็จะเป็นความเสียหายที่ท่านตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้บ้านเมืองเนี่ยมันถอยหลังไปมากกว่านี้ก็ถือว่าถือว่าท่านแค่นี้ก็ทำบาปกับประชาชนกับประเทศไทยมากเกินพอแล้วนะครับ มันหมดเวลาที่ท่านจะทำต่อแล้วเพราะว่ายิ่งท่านทำต่อเนี่ยเดี๋ยวบาปกรรมมันจะติดตัวไปถึงชาติหน้าแค่นี้ก็เยอะเกินพอแล้วก็ด้วยความหวังดีนะฮะแบบกัลยาณมิตร